สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วอยู่ที่ไหนคะเคมูล
ไม่รู้
มวกเหล็กมีลาการ์เด้นนะคะ ก็จะมีรีวิวของเซย่าช็อปนะคะ คือรถแล้วก็จะวิ่งตามเส้นที่เราเขียนในกระดาษนะคะ
แกะเลยนะครับ
อันนี้คือกี่บาทคะเนี่ย
2
3 บาทค่ะ
รถที่3 บาทเหรอคะ
บาท
2 บาท
3 บาท3
1
หมายเลขค่ะลูกเบอร์นะ
อะไรบาทอ่ะ
ถ้า3 บาทจริงจะใช่ไหมนี่เดี๋ยวเราไปถามเลยไหมน้องเซย่าอยู่ห้องข้างๆเนี่ยเชื่อไหมว่าตลกมากเล่นน้ำอยู่น้องเซย่าเดินมาทัก
<laughs> เอาของมาให้ฮะ
เผอิญมาเจอกันที่นี่ไม่ใช่เอาของมาให้เผอิญมาเจอกันอันนี้คือน้องพิมเคยรีวิวไปแล้วเนาะถ้าใครเคยดูคลิปนะคะ
<laughs> นั้นเป็นรถเก๋งอันนี้เป็น
แล้วก็ขี่
รถถัง
ใช่
นี่เขามีเส้นมาให้ค่ะ
มีเส้นอ้าวเขามีเส้นมาให้แล้วป้า
อันนี้ก็คือจะให้มันวิ่งตามเส้นนะคะ ก็ต้องเปิดตรงนี้ค่ะ มันจะมีสวิตช์ออน
ชีวิตหรือชีวิตนะ
สวิตช์
สวิต
ชีวิตหรือชีวิต
อ๋อ
แล้วมันก็จะวิ่งตาม
จะวิ่งตามเส
และอั
เส้น
้น
นนี้หมึกเมจิเอาไว้
นี่เรามาเขียนเส้นเองเข้าใจยังเขียนเส้นเองนะอ่ะช่วยเขียนเส้น
เขียน
เขียนเส้น
หน่อย ให้มันเส้นต่อเนื่องนะ
ไปวาดก่อน
ทีละคนนะคะปาร์ตี้
อะไร
แล้วก็ให้วิ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวมันงงนะคะมันงงแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าว
เอาทำไมไม่หมุนอ่ะ
เอา
เส้นมันแคบไปเส้นมันไม่อ้วน
อ๋อ
นี่แบบเด็กจิ๋วเนี่ยจะโค้งเห็นไหม เข้าใจยังอาทิตย์เข้าใจยัง ว่าเส้นเข้มๆสีอัดปาร์ตี้
อ๋อมันก็เลี้ยวได้เอางงแล้ว
เพราะตรงนี้มันหักไปหน่อยนะ
หักเลี้ยวไปหน่อย
มานี่แล้ว
อ๋อเขาเป็นเส้นของกล่องอ่ะ
เออใช่
กล่องมันมีเส้นไง แย่ละ
อ๋อมันรถเสร็จแล้วค่ะของเด็กจิ๋วก็คือทางเข้าก็คือยินดีต้อนรับอ๋อผิดด้าน
แล้วก่อนนะ
มันต้องเส้นหนาๆต้องเส้นหนาๆหน่อย
ตรงนี้ยินดีต้อนรับสิ ยินดีต้อนรับ
โอ้โหมีการประดิษฐ์งานศิลปะแล้วรถจะงงไหมคะ
เฮ้ยโลกจิ๋วมีปัญหามันไม่ยอมไปอ่ะ ไปยินดีต้อนรับเลยนะ
หน้าเหมือนไมน์คราฟเลยอ่ะ
ไปถ้าเกิดเส้นหนาๆมันก็ไป
ว้าย
ตอนนี้งงละเพราะมันมีช่อดอกไม้อยู่
<laughs>
มีช่อหัวใจอยู่อ่ะงงงงงง
ไปเลย ไป
งงค่ะงง
ตอนเด็กจิ๋วโอ๊ยไปทางหลักเลย
เฮ้ยไม่ต้องเขียนเลย ใส่เลยใส่เลยตามตัวอักษร อ่ะแล้วทำไมหายไปไหนคันนึงอะลูก
มีกัน
เออของตี้หายไปไหนครับ
ตี้ของตี้อยู่ไหนอะอันนั้นละของตี้ของทิพย์อยู่ไหนลูก
ขนาดละ
ที่เตียวไปไหนก็ไม่รู้อะ
อ้าวหนูเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะ
อ้าว เหรอไม่เห็น
อ่ะแล้วมันเดินอยู่ด้วยมันเดินอยู่ด้วยอ่ะ อันนี้ของทิพย์เดี๋ยวป้าปล่อยไปเลยนะครับ
รอก่อนนะ
อ่ะ
เอาไปทำมาก่อน ไอ้รถทอง
นี่คือเหมือนกับว่ามันใช้เซ็นเซอร์สีที่แบบ
ประเทศหัวใจ
contrast แค่นั้นใช่ไหมมันก็วิ่งเลยใช่ไหมป๊าป๊า
ค่ะ
ให้ได้ผลที่ดีเนี่ยมันจะต้องหนาประมาณนี้บางทีมันบางเกินมันอาจจะได้ผลไม่ดีหนาประมาณนี้แล้วก็อย่าหยิกมากหยิกมากแล้วงงถ้าให้ดีนี่คือตัวอย่างที่เขาทำให้ดูต้องแบบนี้เส้นหนาๆแล้ว
เอ้ยมันหลุดอ่ะ
ไม่สนุกเลยครับไม่สนุก
จะโค้ง <laughs>
ระหว่างที่รถก่อสร้างกำลังทำงานก่อสร้างอยู่นั้น ฮะช่วยด้วยมีรถถังบุกมาย่าหนีเร็วหนีเร็วพวกเรา หนีไปเลย มันไปตามลายที่ปาร์ตี้เขียนเลยอะ
เย้หลุดพ้นแล้วคราวนี้ไปช่วยเนาะ
ย่าช่วยด้วยทำไมฉันมีศัตรูสองตัวย่า ย่าหางแมงป่องพิวฟิวฟิวฮ่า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 
โดนยิงฟิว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 
ย่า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 ฟิว